สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปพอดแคสต์นะครับเป็นคลิปเสียงเล่าเรื่อง แต่จะเป็นคลิปที่ผมเนี่ยจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ซึ่งเป็นคำถามที่ผมเนี่ยได้รับข้อความหลังไมค์เนี่ยบ่อยมาก ทั้งหน้าคอมเมนต์แล้วก็ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ มีเพื่อนๆหลายๆคนครับที่เริ่มแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear แล้วผลปรากฏว่าโดนคนรอบข้างเนี่ยแซวบ้าง ล้อบ้าง บูลลี่บ้าง หรือว่ามีคำพูดที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าแบบ ไม่สบายใจกับการที่ตัวเองเนี่ยอยากจะเริ่มแต่งตัวในสไตล์นี้ แล้วทุกคนก็ถามว่าคุณจ๊อบมีคำแนะนำอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมเนี่ยอยากจะมาตอบในมุมมองความคิดของ Martin Phu นะครับ ไม่ได้แปลว่าเป็นคำตอบที่จะต้องถูกต้องที่สุดเนาะ อย่างแรก ก็คือให้เรารับฟัง เรายิ้ม แล้วเราเนี่ยอธิบายเบาๆ อันนี้เป็นวิธีการเอาตัวรอดนะครับ ผมก็พยายามจะลอง list ลองเขียนดูว่า เอ๊ะ เราจะตอบยังไงให้ให้เบาๆ สบายๆ ได้บ้าง เช่น อ๋อ ช่วงนี้ครับกำลังแต่งตัวในสไตล์นี้ เป็นมือใหม่อยู่ ก็เลยอยากจะลองอะไรใหม่ๆ ไม่รู้ว่าลุคนี้เนี่ยควรจะเพิ่มเติมหรือว่าควรจะลดทอนอะไรบ้าง เป็นการขอความคิดเห็นจากคนที่เขาแซวเรา หรือเขาตั้งคำถามจากเราใช่ไหมครับ แต่เป็นการบอกว่าเราเนี่ยกำลังสนใจการแต่งตัวในสไตล์นี้ แล้วก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ ผมว่าการตอบแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราดูอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ แล้วก็ คนที่เขากำลังแซวเราเนี่ย <coughs> เขาอาจจะแบบเฮ้ย อาจจะแบบแค่แกล้งพูดเล่นๆ แต่ มันเป็นการที่ทำให้เขาแบบ เออ น่าจะมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม เช่น เฮ้ย มันอาจจะเยอะไปหรือเปล่า มันอาจจะดูเป็นทางการไปหรือเปล่า กับสถานที่ที่กำลังจะไป หรือมันดูเวอร์เกินไปไหม ผมว่าการที่เราได้รับฟัง feedback จากคนรอบข้างครับ ย่อมดีเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิกฤตเนี่ยให้เป็นโอกาส นะครับ อย่างที่สองนะครับ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือ มีเพื่อนๆที่ไปซื้อน้ำหอม ตอนที่ผมเปิดตัวน้ำหอม Gentleman Wardrobe นะครับหนึ่งท่าน ซึ่งเป็นท่านแรกเลยที่ ได้น้ำหอมขวดนี้ ก็มีคำถามมาถามผมกลางงานเลยนะครับ บอกว่าคุณจ๊อบครับเพื่อนเนี่ยแซวเวลาที่แต่งตัวสไตล์แบบนี้แล้วบอกว่าดูแก่ <coughs> เพราะว่า ในสังคมวัยรุ่นนะครับ ทุกคนอาจจะใส่แบบรองเท้าเยซี่ ใส่ ไนกี้ดังใส่เสื้อยืดนะใส่กางเกงขาสั้น ใส่อะไรที่มัน cool ๆแต่การแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear ที่อาจจะมีแจ็คเก็ตมีสูทเนี่ยอาจจะทำให้ดูแก่ ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยผมก็เดินไปข้างหลังร้าน Vice Perfume แล้วก็ไปเอา wristband ทีม Martin Phu แล้วก็มอบให้ แล้วผมบอกว่าถ้าใครมาว่าก็ให้ตอบไปเลยว่าเป็นสมาชิกทีม Martin Phu ครับ แล้วก็เพื่อนๆในทีมแต่ละคนเนี่ยแต่งตัวแนวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสนใจอยากจะทดลองแต่งตัวแนวนี้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการตอบในลักษณะก็คือว่าเป็น member ของกลุ่ม แล้วคนในกลุ่มก็แต่งตัวในสไตล์นี้ และเราก็กำลังเริ่มหัดแต่งตัวในสไตล์นี้ ผมเชื่อว่าการพูดแบบนี้มันจะทำให้คนที่เขามาแซวเราเนี่ยเปิดใจมากขึ้นกับสไตล์ที่เรากำลังมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ เพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นโลกของ street แล้วก็เป็นโลกของ street ที่เป็น luxury เนี่ยที่กำลังครองตลาดทั้งหมด Classic Menswear เนี่ยอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่คนจะมีความรู้สึกว่าอาจจะไม่เข้าใจในสไตล์ นะครับ อย่างที่สามวิธีการตอบก็อาจจะบอกว่ากำลังเห่อสูทตัวใหม่อยู่ครับอ่าเพิ่งไปตัดสูทมาใหม่เลย เขาบอกว่าสูทเนี่ยยิ่งใส่แล้วจะยิ่งสวยยิ่งเข้ารูป ช่วงนี้ก็เลยเห่อก็เลยหยิบมาใส่บ่อยหน่อย ในกรณีที่เอ๊ะทำไมใส่สูทตัวนี้บ่อยๆเหลือเกิน หรือยูมีสูทอยู่ตัวเดียวเหรอจ๊ะนะฮะเผื่อจะมีคนแบบแซวหรือมาพูดแล้วทำให้เรามีความรู้สึกดาวนะครับผมก็มี list คำตอบสามอย่างเนี่ย ให้กับเพื่อนๆไปทดลองใช้ดูนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราโดนคอมเมนต์เลยนะครับโดยเฉพาะวัยรุ่นเนาะที่บอกว่า แต่งตัวเนี่ย ดูแก่มาก คือแก่เกินอายุ หรือว่า แต่งตัวแล้วแบบ อยากจะดูเป็นคุณชายเหรอ ซึ่ง <coughs> บุคลิกของเราอาจจะไม่ได้ดูเป็นคุณชาย หรืออยากจะดูเป็น ซี อี โอ เหรอ เป็นคนรวย ซึ่งเราอาจจะ อยู่ในวัยนักเรียนนะครับ เราก็สามารถตอบแบบติดตลกก็ได้ครับ บอกว่า อ๋อ ฝึกแก่เอาไว้ก่อนครับ จะได้มีทรายเอาไว้ล่วงหน้า แล้วก็ยิ้มหัวเราะเบาๆ หรือบอกไปตรงๆว่ากำลังแต่งตัวแนวนี้อยู่ โอ้ยอย่าแซวเยอะเลยครับ แล้วขอความคิดเห็นว่าลุคนี้เป็นยังไงบ้าง ผมควรปรับอะไรบ้าง นะครับ สังเกตดูว่าวิธีการตอบทั้งหมดที่ผมนำเสนอให้นะครับ มันเป็นการยอมรับกับสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ เช่น เรากำลังเริ่มแต่งตัวสไตล์นี้ เรากำลังทดลองหัดแต่ง ช่วยคอมเมนต์ด้วย ว่าดีไม่ดีอย่างไร เหมาะไม่เหมาะอย่างไร เราจะได้เอาคำแนะนำเหล่านั้นเนี่ยกลับไปพัฒนาขึ้น นะครับ ผมเชื่อว่าพอผู้ฟังเนี่ยเขาได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาจะมีคอมเมนต์จากใจที่เป็นบวกให้ นะครับ แล้วเราค่อยเอาคอมเมนต์เหล่านั้นเนี่ยมาปรับปรุงสไตล์ของเราให้มันดีขึ้น เพราะว่าในโลกนี้มันไม่ได้มีอะไรผิด ไม่ได้มีอะไรถูก แต่อยู่ที่เราเนี่ยจะหาสิ่งที่เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ที่เรารู้สึกเราสบายใจ นะครับ คราวนี้พอมานั่งวิเคราะห์ว่า ทำไม <coughs> คนถึงเข้ามาคอมเมนต์เราในลักษณะแบบนี้ ซึ่งอาจจะเป็นการติดแบบในเชิงลบนะครับ ผมก็มานั่งวิเคราะห์ดูเช่น อาจจะเป็นการที่เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงสไตล์การแต่งตัวแบบ แบบฉับพลัน ถ้าเพื่อนๆเนี่ยพยายามที่จะให้คนรอบข้างรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังอินกับสไตล์นี้กำลังปรับตัวแล้วก็กำลังหาเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าในสไตล์ Classic Menswear เนี่ยมาใส่ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละสเต็ป โดยให้คนรอบข้างเนี่ยได้รับรู้แล้วก็เหมือนกับมีส่วนร่วมคือขอความคิดเห็นช่วยกันเลือกนะครับเอ๊ะจะสั่ง Safari Jacket จากร้านไหนดีจะไปตัดสูทร้านไหนดีจะซื้อรองเท้าระหว่างคู่นี้กับคู่นี้หรือว่าสีอะไรนะฮะหรือจะซื้อโปโลแบบไหน ผมว่าการที่เราค่อยๆปรับสไตล์ไปทีละนิดเนี่ย จะทำให้คนรอบข้างของเราเนี่ย รู้สึกไม่แปลกใจกับการที่เราแต่งตัวค่อยๆแน่นขึ้นทุกวันถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ดีๆเราตื่นมาปุ๊บปั้งแล้วก็ change แบบทันทีเลย ทุกคนอาจจะเกิดสภาวะแบบเอ๊ะ วันนี้ฝนตกเหรอทำไมแต่งตัวแน่นแต่งตัวเต็มจังจะไปไหนจะไปทำอะไร ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะครับเพื่อนๆผมเนี่ย ไม่ได้เริ่มการแต่งตัวสไตล์ Classic Menswear แบบ ปั้งทีเดียวแล้วจบเลย ในไทม์ไลน์ของ Martin Phu เนี่ย ผมค่อยๆเริ่ม ค่อยๆปรับ ค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็ค่อยๆดึงเอาของที่คิดว่าเข้ากับสไตล์ตัวเองครับเข้ามาอยู่ในชีวิตของตัวเอง ทีละเล็กทีละน้อย จนวันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work เรา happy แล้วเราอยากจะแต่งตัวในสไตล์นี้ ผมถึงตัดสินใจที่จะขายกระเป๋าแบรนด์เนมเกือบทั้งหมดไปใช่ไหมครับเพื่อเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นทุนในการแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear เพราะฉะนั้นก่อนที่ผมจะตัดสินใจขายกระเป๋า ไปเกือบทั้งหมดเนี่ย มันแปลว่าผมได้ลองแล้ว ได้คิดแล้วได้ไตร่ตรองได้ทบทวนได้มี Data ข้อมูลในอนาคตว่าเฮ้ยเทรนด์เนี้ยมันน่าจะมาในอนาคต บวกกับวัยของเราที่คิดว่าสไตล์เนี้ยคุ้มค่ามาก บวกกับสไตล์แบบเนี้ยเราสามารถใส่ไปทำงานหาเงินได้ คือทุกอย่างมันมีคำว่าติ๊กถูกทั้งหมด ผมถึงตัดสินใจ <coughs> ที่จะเปลี่ยนแปลง ในการแต่งตัวของตัวเองนะครับ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมว่า ในวันที่ผมเนี่ย ทำคอนเทนต์แนวนี้เนาะ ผมเนี่ยเสีย audience หรือคนติดตามไปเยอะมาก เพื่อนๆบางคนถึงขนาดเขียนมาเหมือนแบบเขียนจดหมายนะคือความยาวเหมือนกระดาษหน้า เอ สี่ เลยบอกว่า ตั้งแต่วันที่คุณจ๊อบเปลี่ยนเป็นการแต่งตัวในสไตล์แบบ Classic Menswear ผมไม่ได้ดูช่องคุณจ๊อบอีกเลย ผมกลับมาดูช่องคุณจ๊อบอีกครั้งหนึ่งตอนที่คุณจ๊อบทำน้ำหอม เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่ผมค่อยๆเปลี่ยนนะผมก็ lost audience หรือคนที่ติดตามเนี่ย ไปจำนวนมากพอสมควรและหลายๆคนก็ feedback มา แต่นั่นคือสิ่งที่ผมต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะเติบโตจากช่อง Martin Phu ในยุคของกระเป๋า Freitag ในยุคของกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ไหมหรือเวตตอง Balenciaga Gucci หรือว่าในยุคที่ผมเนี่ยไปยืม Cartier Birkin Chanel ของลูกค้าเนี่ยมารีวิว แต่ชีวิตคนเราครับ มันต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นชีวิตของผมเนี่ยมันคือการ move forward คือการเดินไปทางด้านหน้า ผมไม่ได้ต้องการที่จะเดินแล้วแบบถอยหลังลงคลองอะ่ะ ผมก็รู้ว่า เฮ้ย ณ วัยนี้ ณ วันนี้ เรามีความคิดแบบนี้ ความชื่นชอบเราเปลี่ยนไป ตามวัย ตามประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเราต้องยืนหยัดในสิ่งที่เราอยากจะทำ และในสิ่งที่เราอยากจะเป็น มันไม่มีทางที่เราจะสามารถเอาใจทุกคนในโลกนี้ได้นะครับ แต่การที่เราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะแต่งตัวในสไตล์นี้ และมีคนที่ติดตาม มีแฟนคลับที่ติดตาม เราอาจจะเสียกลุ่มผู้ติดตามบางส่วนไป แต่วันหนึ่งถ้าเขาอยากจะแต่งตัวสไตล์นี้ ผมว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมา แค่นั้นเองนะครับ กับอีกอันนึงก็คือว่าในช่อง Martin Phu เนี่ย ถึงแม้ว่าผมอะอาจจะรีวิวของซะเป็นส่วนใหญ่ แต่แก่นของช่องจริงๆ มันคือคำว่า style and soul style มันคือรูปแบบต่างๆ ที่เราใช้ชีวิตแล้วก็รสนิยมของเรา ใช่ไหมครับ soul มันคือคำว่าจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงมีคอนเทนต์แบบ Money Amulet หรือมีข้อคิดระหว่างการเดินทางของชีวิตที่จะแทรกเป็นเนื้อหาของการรีวิวเสื้อผ้ากระเป๋าและรองเท้าเนี่ยอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองให้ลึกเราจะเห็นว่ามันคือวิถีชีวิต มันคือแนวคิด มันคือพลังงานบวกที่มอบให้กับคนฟังในตลอดทุก อี พี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการ just ดูแค่แค่กระเป๋าหลุยอะ <coughs> ผมว่าเขาไปดูช่องไหนก็ได้ แต่เขาต้องการมิตรภาพ ต้องการแนวคิด ต้องการแรงบันดาลใจ ต้องการเพื่อน ต้องการ community ที่จริงใจกับเขา ผมว่านั่นแหละ เขาถึงจะกด subscribe ช่อง Martin Phu นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองผมก็ <coughs> ได้รับ feedback เช่นเดียวกันเนาะ ทั้งบวกทั้งลบนะครับ ก็ค่อยๆปรับไปทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะฉะนั้นทำไมคนถึงคอมเมนต์การแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear นะ ผม list ออกมาเช่น อาจจะดูแปลกตาเกินไป สถานที่ที่เราอาจจะไปเนี่ย มันอาจจะดูธรรมดาเกินไปกับสูทที่เราใส่ดูอลังการใช่ไหมหรืออาจจะมีความสงสัย หรืออาจจะดูแบบไม่เข้ากับบุคลิกของเรา หรืออาจจะอิจฉา หรืออาจจะแซวเล่นๆ โดยที่ไม่ได้คิดอะไรมาก ทั้งๆที่อาจจะเป็นสไตล์ที่ดีก็ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือเราต้องรู้จักที่จะให้กำลังใจตัวเอง เริ่มสร้าง community เริ่มมี community เริ่มมีกลุ่มเพื่อน รับฟังความคิดเห็นที่หลากหลาย แล้วก็หาสไตล์ในจุดที่สมดุลในแบบของตัวเอง ตัวผมเองผมไม่ได้ใส่สูททุกวันนะครับ ผมบอกเลย ผมไปฟิตเนส ผมใส่ชุดออกกำลังกาย ร้อย เปอร์เซ็นต์ ผมอยู่บ้านผมก็แต่งตัวเสื้อยืดกางเกงขาสั้นลำลองสบายๆผมแต่งตัวไปห้างสรรพสินค้าถ้าไม่ได้เป็นวันทำงานนะครับ เพื่อนๆจะเห็นผมใส่เป็นโปโลนะครับหรือเป็นเชิ้ตหรือเป็นเสื้อยืดคอกลมกางเกงเอวสูงรองเท้าโลเฟอร์ หรือช่วงนี้อาจจะอินกางเกงยีนใช่ไหมฮะ ใส่กางเกงยีนเอวสูง เสื้อโปโล จบ แค่นั้นครับ ไม่ได้แต่งตัวเยอะทุกวัน ถ้ารู้สึกว่าวันนี้อยากจะมี detail มากขึ้นใส่เป็นเสื้อยืดคอกลม สีดำนะฮะใส่ safari jacket ลายกันคลับของ The Manners กางเกงยีน จินโทนิก รองเท้าของบดวนลางเงอร์ กระเป๋าฟิลสันจบ เท่านั้นเองครับ ไม่ได้แต่งตัวแบบแน่นเต็มทุกวัน แต่ถ้าวันนี้ผมต้องออกงาน <coughs> ผมก็จะรู้ว่าวันนี้ต้องถ่ายรูป วันนี้ต้องทำคอนเทนต์วันนี้ต้องยืนอยู่หลัง backdrop หรือว่าถ้าวันนี้ผมต้องไปสอนในองค์กรธุรกิจหรือสอนในมหาวิทยาลัย คลาสที่สอนก็คือพัฒนาบุคลิกภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่จะแต่งตัวให้เต็ม ให้สมกับตำแหน่งที่เขาเนี่ยเชิญไปเป็นวิทยากรหรืออาจารย์ มันคือกาลเทศะ นะฮะรวมไปถึงน้ำหอมด้วยครับ ถ้าผมไปสอนแบบ everyday use ผมก็ไม่ได้ใช้น้ำหอมที่ต้องตะโกนมาก ผมจะใช้น้ำหอมเบอร์แรงเนี่ยสำหรับช่วงเวลาที่ไปงานกลางคืน หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องการสร้างความประทับใจอะไรบางอย่างเป็นพิเศษนะครับ มันก็เหมือนกับถ้าผู้หญิงจะใส่ชุดเครื่องเพชรแบบอลังการสุดๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปเดินเล่นในจตุจักรอะไรเงี้ย มันก็อาจจะดูแบบขัดแย้งถูกไหมแต่ถ้าเราใส่เครื่องเพชรเนี่ยไปงาน gala dinner มันก็ดูแบบถูกที่ถูกทาง ใช่ไหมครับ อันนั้นก็คือผมว่ากาลเทศะยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับการแต่งตัว ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายในช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังเริ่มแต่งตัวในสไตล์ Classic Menswear นะครับ แล้วก็กำลังศึกษาหาข้อมูลอยู่ อาจจะเริ่มต้นจาก community เล็กๆนะครับในประเทศไทย แต่การที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวมาเป็นสไตล์นี้ ผมได้อะไรดีๆ จากสไตล์นี้เยอะมาก ผมไม่ต้องวิ่งตาม fast fashion ผมไม่ต้องวิ่งตามเทรนด์ ผมเลือกหาสิ่งที่มันเข้ากับตัวเอง เลือกผ้าและสีในแบบที่อยากได้ ผมให้ความสำคัญกับคุณภาพ fitting และราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็ mix and match ผมใส่เสื้อผ้าเหล่านี้ซ้ำได้ ยิ่งกว่าคำว่า sustainable อีกครับ คำว่ารักโลก มันคือการที่เราต้องใส่ของเนี่ย <coughs> ให้คุ้มค่าที่สุด ต้องใส่ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยที่ไม่ได้ใส่มาแล้วก็ทิ้ง เพราะฉะนั้นต่อให้เราทำเสื้อผ้าออร์แกนิก หรือเสื้อผ้าแบบรีไซเคิลขนาดไหน ถ้าเราใส่แล้วก็ทิ้งใส่แล้วก็ทิ้งสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นขยะ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากจะซื้อขยะเข้าบ้าน ผมอาจจะเสียเวลาในการรอสูทสักตัวหนึ่งอ่ะสามเดือน แต่สูทตัวนั้นน่ะผมอาจจะใส่ไปทั้งชีวิตก็ได้ ผมอาจจะใช้เวลาในการ break in รองเท้าบางคู่หนึ่งเดือน แต่ผมอาจจะใส่รองเท้าคู่นั้นเนี่ยไปเป็นสิบปีก็ได้ ผมว่าเนี่ยคือความแตกต่างของสไตล์ที่เป็น Classic Menswear ที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยหลงรักนะครับ วันนี้เราอาจจะแต่งตัวดูแปลกสักเล็กน้อยในสายตาคนอื่น แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งทุกคนจะมาแต่งตัวตามเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ